สวัสดีครับ ผมตั้มจาก Insure สามดี นะครับ ประกันดีตัวแทนดีราคาดีครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ ประกันนะครับในการ ลดหย่อน ภาษีนะครับ สองห้าหกสี่ นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับ ในการที่หากว่าท่านกำลังต้องการหา เครื่องมือทางการเงินนะครับ ในการเอามา ลดหย่อนภาษีแล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยนะครับ ซึ่งมันก็มี หลายตัวนะฮะ แต่วันนี้เรามาขอพูดเกี่ยวกับเรื่องประกันนะครับ แล้วก็มาเคลียร์ทุกอย่างให้มันง่ายๆจบนะครับคลิปสั้นๆนะครับ อย่างนี้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการหา ผลิตภัณฑ์ที่เอาไปเป็นค่าใช้จ่าย นะครับ เพื่อเอาไปหักออกจากรายได้ของคุณนะครับ เอาไว้ใช้เป็นการลดหย่อนภาษีนะครับ ก็สำหรับประกันเนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็นอย่างนี้แล้วกันนะฮะมันจะมีประกัน สองประเภทนะครับ แบบแรกนะครับ ผมเรียกว่าในส่วนของลดหย่อน นะครับ ในส่วนของ หนึ่งแสน แรกนะฮะ แล้วก็ส่วนที่สองก็คือ สองแสน หลังนะครับ ก็ยังไม่ต้องงงนะฮะว่ามันคืออะไรนะครับ ในส่วนของ หนึ่งแสน แรกเนี่ยหมายความว่าท่านสามารถใช้ ประกันชีวิตนะครับ ในการเอาไปลดหย่อนนะครับได้ หนึ่งแสน บาทนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็นในส่วนของประกันชีวิตนะครับ และประกัน สุขภาพนะครับ แต่มันจะมีเงื่อนไขอย่างนี้ครับว่าประกันสุขภาพเนี่ยเราสามารถนะครับใช้ ในส่วนของประกันสุขภาพได้ไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ส่วนประกันชีวิต นะครับ ก็ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท แต่อย่าลืมว่า ทั้งประกันชีวิตและประกันสุขภาพนะครับ เมื่อรวมกันแล้วนะครับ สามารถใช้ลดหย่อนได้เต็มที่ หนึ่งแสน นะครับ หนึ่งแสน บาทนะครับ นี่คือความหมายนะครับ ส่วน สองแสน หลังเนี่ยต้องซื้อประกันแบบไหนนะครับ ก็คือเขาจะมีประกันที่ชื่อว่า ประกัน บำนาญที่ เรียกว่า annuity นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยประกันบำนาญเนี่ยในส่วนของประกันชีวิตก็มีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการลดในส่วนของ สองแสน หลังนะครับ ให้ดูแบบ annuity เท่านั้นนะครับ ซึ่งของโตเกียวมารีนก็มีนะครับ อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่า ประกันชีวิตเนี่ยจริงๆแล้วมันก็แบ่งย่อยไปอีกนะครับ ว่าเราจะซื้อเป็นแบบว่า สัญญาแบบ whole life นะครับ ตลอดชีพนะครับ ซึ่งเอามาลดหย่อนได้ หรือแบบออมทรัพย์ก็เอามาลดหย่อนได้นะครับ และแบบที่สามก็คือแบบบำนาญนะครับ อย่าลืมนะครับว่าบำนาญตัวนี้กับ annuity ไม่เหมือนกันนะครับ คือมันเป็นประกันลักษณะเป็นประกันบำนาญเหมือนกันนะครับ มีเงินออกมาหลังเกษียณ แต่ว่าถ้าหากเรามาพูดถึงการลดหย่อนภาษีนะครับ ให้ดูว่ามันเป็นบำนาญแบบปกติ หรือบำนาญแบบ annuity นะครับ คราวนี้โดยที่เงื่อนไขนะครับ ดาวดาวของเวลาการซื้อประกันเพื่อลดหย่อนภาษีนะครับ ต้องดูนะครับว่า ประกันที่ท่านซื้อมีระยะเวลาคุ้มครองนะครับ ต้องมีนะฮะ สิบปีขึ้นไปครับ หมายความว่าถ้าเกิดว่าถ้าท่านซื้อประกันแบบ มีระยะเวลาคุ้มครอง ห้า ปีนะครับ แบบนี้จะเอามาลดหย่อนภาษีไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องดูว่า คุ้มครอง สิบ ปีขึ้นไปหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ท่านต้องดู และอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับประกันสุขภาพเนี่ย มันจะผูกกับตัวเพราะมันเป็นอนุสัญญา มันจะผูกกับประกันชีวิตอยู่แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าประกันสุขภาพเนี่ยมันจะปีต่อปีนะครับ ก็เอามาลดหย่อนภาษีได้ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าถึงแม้ว่าท่านจะซื้อประกันสุขภาพ ที่มีเบี้ยต่อปี สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น หรือมากกว่านั้นนะครับ ท่านเอามาลดสูงสุดได้เต็มที่ สองหมื่นห้าพัน และอย่าลืมว่าทั้งหมวดประกันสุขภาพและประกันชีวิตตรงนี้นะครับ ตรงนี้อย่าเกิน หนึ่งแสน นะครับ คือท่านซื้อเกินได้ แต่สามารถเอามาลดหย่อนได้เพียง หนึ่งแสน นะครับ ก็ทั้งหมดจริงๆก็มีเท่านี้นะครับ แล้วก็หากว่าท่านต้องการให้ผมช่วยดูในเรื่องของลดหย่อนภาษีนะครับ ในในส่วนของการซื้อประกันเนี่ยก็ยินดีนะครับ ทางโตเกียวมารีนเนี่ยก็มีผลิตภัณฑ์ เรียกว่าทุกแบบเลยนะครับ ในการที่จะมาช่วยในการลดหย่อนภาษีนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการติดต่อผมนะครับ รบกวนติดต่อมาที่ ไลน์ นะครับ แอท insure สาม ดี นะครับ มีเครื่องหมาย แอท นะครับ ไลน์ แอท insure สาม ดี ครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับ ผมตั้มจาก Insure สาม ดี ครับ ขอบคุณมากครับ